สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการฝาก เงินนะฮะเข้าสู่แอปพลิเคชัน Bitkub นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าฝากเงินไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะน่ากลัวไหมหรือจะอะไรยังไงนะฮะผมขออธิบายสั้นๆเลยว่าเว็บ Bitkub เนี่ยมันมีมาตรฐานของกลต.นะฮะซึ่งผ่านจากแบงก์ชาติแล้วนะฮะซึ่งนั่นเท่ากับว่าเราก็ มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะว่าเงินคุณจะหายไปไหนหรือจะมีประเด็นอะไรนะครับแต่ตอนนี้ มีอีกคำถามหนึ่งนะฮะจากทางบ้านนะฮะพูดมาว่าการฝากเงินเนี่ยหรือว่าการเทรดเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งบาทเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับจริงๆไม่จำเป็นเลยนะครับที่คุณจะต้องมีเงินหมื่นเงินแสนนะฮะร้อยบาทก็สามารถฝากได้พอเราฝากเข้าบัญชีนะฮะแล้วเราก็ซื้อตัวไหนบางตัวเก็บไปไว้นะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะก็ ก็งอกเงยขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมโอเคเนาะหลักๆง่ายๆเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการฝากเลยนะครับกดฝากเงินนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะมันมีหลายอย่างนะฮะที่พัฒนาขึ้นเนาะก็คือสามารถเป็น mobile application คิว อาร์ Code ได้เลยนะฮะกดจำนวนเงินที่เราต้องการฝากนะครับสมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ยืนยันการฝากนะฮะกด yes แล้วนะฮะมันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับสำหรับบัญชีที่เราผูกเนี่ยมันจะใช้สำหรับกรณีที่เราถอนนั่นเองนะฮะว่าเราถอนไปแล้วเงินเราจะไปอยู่บัญชีไหนนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราจะฝากเงินเนี่ยเราต้องเอาบัญชีที่เราลงทะเบียนเนี่ยเป็นเงินที่เราฝากใช่ไหมปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับปัจจุบันนี้คือคุณใช้บัญชีอะไรก็ได้นะหรือว่าใครสนใจจะฝากเงินให้ผมก็สแกนกันเข้ามาได้นะหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็สามารถทำธุรกรรมได้เลยนะครับผมโอเคเนาะก็คือคุณสามารถดาวน์โหลด คิว อาร์ Code นะฮะและไปใช้กับแอปพลิเคชันธนาคารอะไรก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสาธิตเป็นไทยพาณิชย์เองนะฮะ โอเคครับ อ่าอย่างไทยพาณิชย์เนี่ยมันจะมีสแกนนะโอเค กดรูปภาพนะฮะแล้วก็กดเลือกได้เลยนะฮะ ป๊าบเข้าให้นะฮะแล้วก็กดยืนยันผ่านรหัสนิ้ว มันก็จะมีบอกเลยครับว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับเช่นเดียวกันคุณสามารถใช้โปรแกรมธนาคารแอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะฮะในการฝากเงินนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูความไวในการฝากเงินกันดีกว่าผมฝากหนึ่งร้อยบาทอ่าผ่านเว็บ Bitkub ตอนนี้ผมมีอยู่ในบัญชีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะเดี๋ยวผมกดตรวจสอบเลยนะครับ อ่ะดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่วิอ่าสี่วิห้าวิอ่าหก แล้วเราดูซิว่าเงินเข้าหรือยังนะฮะ ไวไหมล่ะดูสิ เนี่ยเมื่อกี้ผมมีหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทตอนนี้ผมมีแล้วอ่ะ อีกหนึ่งร้อยบาทอ่ะคิดละกัน เราใช้ธุรกรรมนะฮะในการฝากเงินเพียงแค่ไม่เกิน หก วิอ่ะเจ็ดวิเมื่อกี้นั่งนับสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดู wallet ก่อนนะฮะ เมื่อกี้อ่านี่ผมมีเงิน มีเงินที่มีอยู่ในบัญชีนะสองร้อยสามสิบสองบาทนะจากที่มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาท ก็คือเอาง่ายคือใช้เวลาประมาณเจ็ดวิในการฝากเงินเร็วมาก เช่นเดียวกันถอนอ่ะถอนเลยแล้วกัน ให้ดูเลยนะ เสียยี่สิบบาทนะเนี่ยอ่ะ อ่ะผมสมมุติว่าผมถอนเงิน ผมไม่ถอนดีกว่า ผมเสียดายยี่สิบบาทแล้วผมไปเทรดก่อน ก็เช่นเดียวกันนะ แต่ตอนถอนเนี่ยเรากรอกข้อมูลเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะหักค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะถอนกี่แสนเท่าไหร่ก็ได้นะ วันหนึ่งคุณสามารถถอนสูงสุดได้สองล้านบาท นะฮะ ก็สามารถถอนได้ภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนั่นเองนะฮะ แล้วก็กรอกรหัสนะฮะตัวนี้ด้วยนะฮะ รหัสก็อย่างที่ที่ดูคลิปที่แล้วนะ ก็สามารถกรอกรหัสตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือตรงนี้นะฮะสำหรับเว็บ Bitkub นะครับ ก็ฝาก ทำการถอน ได้เลยนะฮะไอ้นะระบุอยู่แล้วนะฮะว่าวันหนึ่งฝากได้ไม่เกินสองเอ้ยถอนได้ไม่เกินสองล้านบาทนะครับผม สำหรับ การยืนยันระดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็พอเราได้เงินเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ในเงินสดนะ อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบสองบาท เดี๋ยวผมจะไปเทรดให้ดูกันนะ ว่าเราจะเทรดยังไงนะฮะ และอธิบาย เบื้องต้นอีกนิดนึงนะสำหรับการเทรด ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดกดคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ ดูกันในดูกันไปยาวๆนะ คลิปถัดไปได้เลยนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ